ยังอยู่ในห้วงเวลาแห่งการสูญเสีย พระผู้เป็นแม่ของแผ่นดิน ซึ่งนำพาความโศกเศร้าเสียใจ มาสู่พระสงฆ์นิกรชาวไทยทั่วทั้งประเทศ ก่อนการแสดงจะเริ่มขึ้น เราชาวคณะเสียงอีสานได้จัดทำโชว์สุดพิเศษ เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่าน ขอเชิญทุกท่านรับชมไปพร้อมๆกัน เชิญครับ
ข้าเสด็จสู่สวรรค์ อาลัย อาลัย องค์ขวัญ มิ่งบรมราชชนนี พันปี หลวง เคยปัดทุกข์กอบสุข ไทยทั้งปวง มาลาหลวงคืนสวรรค์ กลั้นน้ำตา ส่งฟื้นหลี คืนฝ่ายไหม ทอกี จนศักดิ์ศรีผ้าไทย ไกลกอง ฟ้า ป่า รังน้ำตามรอยพ่อ ร่วมก่อมา ชาวประชา ระลึกคุณท่าน นิรันดร์ สู่สวรรค์ ทุกพันเผ่า โศกเศร้าโศกา ที่สิบสี่ตุลาปีหกแปดช่วงปลายแม่กลับทักทาย วิโย รู้อยู่แก่ใจ แม่เราห่วงลูกเต้าเต็มที่แต่ด้วยฟ้า ไม่อาจขัดขืนต้องเดินสวรรค์ เหลือความสลดหดหู่หัวใจลูกไทยทั่วกัน ไพร่ฟ้าประชาชีทุกเหล่าเผ่าพันธุ์ ฝืนกลั้นน้ำตาเอาไว้ ไม่ไหว เพลงพญาโศกสร้างความวิโยคต่อไทยทุก สีดำขยายไปทั่วแผ่นดินน้ำตารินทั่วถิ่นไทย องค์สมเด็จแม่ให้ทุกอย่างแก่ประสบภัยมากมายตัวอย่างเช่นศูนย์ศิลปาชีพบางไทร สมภารทุนกำไรอีกหลายร้อยโครงการ ฟ้าโศกโลก ไทยขึ้นเงินน้ำน้ำตารินทั่วภาพสมเด็จพระพันปีหลวง สถิตกลางใจลูกไทยตลอดกาล หากมีชาติหน้าโอกาสขอคือพระโพธิสมภารที่แม่ให้ลูกทุกคุณูปการจะตอบแทนพระคุณนั้น ด้วย พญาโศกสร้างความวิโยคต่อไทยทุก สีดำขยายไปทั่วแผ่นดินน้ำตารินทั่วทุกถิ่นไทย องค์สมเด็จแม่ให้ทุกอย่างแก่ประสบภัยมากมายตัวอย่างเช่นศูนย์ศิลปาชีพบางไทรสมภารทุนกำไรอีกหลายร้อยโครงการ ฟ้าโศก ไทยขึ้นน้ำตารินทั่วภาพสมเด็จพระพันปีหลวง สถิตกลางใจลูกไทยตลอดกาล หากมีชาติหน้า
น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ เหล่าปวงข้าพระพุทธเจ้า คณะหมอลำเสียงอีสานนกน้อยอุไรพร
โอ้ ย โอ้ยละน้อ โอ้ยละน้อ ละฟ้าเอ๋ยฟ้าห้องเปียง ละฟ้าห้องเปียงเปียง ถ้วยราชทุกเมืองวิปโยคโศกกันใหญ่ พระนางเจ้าสิริกิติ์สมเด็จแม่ของปวงไทย พระพันปีหลวงล่วงขึ้นฟ้า ประชาเสา ทั่วทุกแดนแสนละทมโอ้ย โอ้ยละนอม ละพี่น้องไทยเฮาเอ๋ยพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ยี่สิบสี่ตุลาหลังสามทุ่ม ข่าวเบียบคั้นอารมณ์ถือประกาศพาดหัวข่าว พระสงฆ์นิกรทุกหมู่เหล่า ได้ข่าวสำคัญนี้แล้วหัวใจแป้วกองน้ำตา ละฟ้าเอ้ยฟ้า ละฟ้าเอ้ยฟ้า ฟ้าสร้างบ่รู้ตน ว่าปวงไทยทุกหัวหนยังเถิดทูลพระองค์ท่าน ยังต้องการให้ทรงคุ้มโพธิสมภาร เพ แก่ปวงไทยต่อเนื่องให้เมืองบ้านได้อยู่เย็น ราชกิจที่เพิ่นเน้นทำเพื่อนิกรไทย มีหลากหลายโครงการองค์ท่านทำสำเร็จแล้ว มีหลายแนวหลายด้านกิจการน้อยใหญ่ ศูนย์ศิลปาชีพบางไทร ซอยคนไทยทุกสำสันให้ชาวบ้านได้เพิ่งพา
ขึ้นสัตว์สู่ป่า ขึ้นป่าสู่น้ำตาน้ำสู่คนเขา เคียงคู่สมเด็จพ่อภูมิพลเฮา ทั้งซอยสงงานพร้อม เบ้าล้อมใจถวยราชองค์สำคัญอีกหนึ่ง ที่สมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงแจ่มเจ้าเป็นเบ้ากองกระจาย สิ่งที่เพิ่นเฮ็ดให้นั้นหลายสำเหลือกันนา ถือว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณล้น คู่บุญผู้มีพ้นไทยประสบไทยจารึกซื้อ งานผ้าไหมทอมือหัตถกรรมกุ้มก่อนโตมอนบางพองมอน สินค้าโอทอปเด่นย้อนสมเด็จแม่การุณา รับเป็นราชินูปถัมภ์พงโยกเครดิตสินค้า แต่ได้มาเห็นยาทานทรงงานบ่หูเมื่อยหลายสิบปีแล้วด้วยที่องค์ท่านเฮ็ดเพื่อเฮา พระชนมาอยู่เพิ่นลวงเขาเก้าสิบกว่าชั้นนัสา เก้าสิบสามปีสองเดือนเติมสิบสองวันมือ งานเป็นคือเป็นกวนหลายขบวนที่ท่านซอย แล้วจู่ๆเพิ่นก็ลอยขึ้นสู่ฟ้า ไผจ้าสิลับไป ลายังทำใจบ่ได้ ลายังทำใจบ่ได้ดอกคุณท่านทั้งหลายแต่หวังใน พระมหากรุณาพระองค์ท่าน ขึ้นสวรรค์แล้ว ท่านคงแนมลงกำสยามไทยทุกค่ายควง หวังว่าสมเด็จแม่ ต้องตุ้มไผ่คุมในหลวง ให้ราชวงศ์จักรีอยู่คู่ฟ้า ละเด้อจ้า แม่แผ่นดิน น้ำตาไหลลิ้นนองโอ้ย โอ้ย พองไทย
สถิตในดวงใจ ตราบนิจนิรันดร์ ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น อันหาที่สุดไม่ได้ ข้าพระพุทธเจ้า หมอลำคณะเสียงอีสานนกน้อยอุไรพรณขณะนี้ถึงเวลาทำ